ครับเชิญครับ นะฮะคุกเข่านิดนึงนะครับจะได้ไม่บังพี่ๆข้างหลังนะครับเยี่ยมมากเลยครับเยี่ยมมากเลย นะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะกำลังจัดการถ่ายภาพบนเวทีอยู่นะคะสักครู่เดียวนะคะ
ครับผม ครับขออนุญาตนะฮะพอดีว่าวันนี้แขกผู้มีเกียรติเยอะเหลือเกินนะครับ นะพี่ๆสื่อมวลชนพร้อมนะครับถ้าพร้อมพวกเราจะเย่นะฮะ
โอเค
นะฮะเอาเอาภูเขาลงนิดนึงได้ไหมครับจะบังนะฮะไม่บังนะฮะ
เดี๋ยวเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
อ่า โอเคครับ
โอเคนะคะ
พร้อมแล้วยิ้มปกติก่อนนะครับเดี๋ยวเย่นะฮะ
โอเคพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเย่นะคะหนึ่งสองสาม
สองสาม
โอเคค่ะกราบขอบพระคุณค่ะผู้บริหารทุกทุกท่านและศิลปินดาราทุกคนค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับให้กับทุกท่านเลยที่อยู่บนเวทีในวันนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับวันนี้ยิ่งใหญ่มากนะฮะสำหรับหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับ
นิวประจำฉบับวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับผมดูนะฮะ ได้ครับส่งรายชื่อผู้โชคดี สี่ร้อยสามสิบสองท่านนะครับรางวัลที่เราแจกทั้งหมดวันนี้นะอยู่ที่ สิบเก้าล้านบาทแต่ไปรษณียบัตรทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบห้าล้านใบ
ค่ะ
เป็นสเปน สิบสามล้านใบ นะครับที่แจกจริงนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็แจกเรียบร้อยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่าน
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านเลยนะครับจากทุกหน่วยงานทุกบริษัทเลย การท่องเที่ยวและกีฬานะครับแล้วก็อีกมากมายเลยนะครับต้องขออภัยด้วยถ้าต้องเอ่ยชื่อไม่ครบนะครับ
ค่ะ อ่าเอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะหมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วค่ะ
ครับ ครับผม
อ่าดิฉันกะละแมพัชรศรีเบญจมาศค่ะ
ครับผมอิฐเอกพันธ์สายสุริยะต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะเท่านี้ก่อนเท่านี้ก่อนอ่ะสมมติ อ่า ไม่ต้องคอยแล้วค่ะมันบังหน้าดาราค่ะโอเค
มองกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ
แม่บอยแม่บอยพี่การพี่การเดี๋ยวก่อนขอรูปลงก่อน รวมป่ะรวมก่อนดิไม่เขาจะถ่ายรูปแล้วถ่ายสวยดิ พี่พี่ไปพี่พี่ไปเข้ามาหน่อยค่ะ รถมีบัตร คูปอง
กล้องนี้นะครับ กล้องนี้นะครับ สอนไหล่กันหน่อยครับ มองกล้องกลางนะครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่มาเลยอ่ะต่อไปพี่ขออีกทีได้ไหมคะขอผู้ชายค่ะนั่งมาลง
ผู้ชายนั่งข้างหน้าครับ
ไฟมันจะทำได้นะ เอาเอาขยับไปค่ะนั่งได้ค่ะเฮ้ย พี่ลงสาธิตแล้วอย่างนี้เลย สวยงาม โอเค
อายมาก
ก็น้องๆผู้หญิงขยับมาขยับมามีอะไรที่เราลูก โอเค
โทษนะครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวด้านหน้าพี่ขอหลบนิดนึงนะคะ แฟนคลับขอหลบนิดนึงนะคะแฟนคลับเหยียบเลยนะคะจะได้ถ่ายค่ะ อ่ะโอเค บังกล้องกล้องนี้นะคะ
มองกล้องนี้นะครับ ขอกล้องนี้อีกทีนะครับ หนึ่งสอง ขอบคุณครับ
ที่แบบว่าภูมิใจ มาเดี๋ยวจะคนที่ให้นะ
คนที่ให้เอาไปเอาไป
ปล่อยให้ปล่อยให้ ขอบคุณมากขอบคุณมาก โอ้แฟนคลับน่ารักเชียร์ตามกันเยอะแยะเลยเอาป้ายไฟมาชูด้วย
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะ กล้องนี้ต่อนะ
สายตานะสายตา
โอ้โห
พี่ป้อมแบบพี่ป้อมแรงมากเลย
ผมผมให้พี่ป้อมก่อนเลยพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
ทำยากขึ้นมาทันที
อย่างนั้นแหละ
ชุดชุด
เต็มตัวหน่อยนะกิน กินจ๋าเต็มตัวหน่อยนะ แอคนะบิดนิดนึงบิด ขอบคุณ ถ้าเดินนะหน้าหนึ่งสองสาม ดีนะได้ค่ะหนึ่งสองสาม
อะไรอีกครับ
โอเคตั้งใจ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ยังไงก็ได้แล้วแต่อยู่
โอเคจ้า
ไม่กลัวอะไรเลย ตื่นเช้ามาก็นั่งทำงาน แล้วก็อ๋อเช้าอีกวันนึงแล้วเหรอ
ไปเจอกัน เยอะๆแต่ของคนนี้ไม่ไหวแล้ว
ข้าวเยอะนะ ข้าวเยอะ กินข้าวเยอะนะ ตักเยอะ ตักกินข้าว